แหละไหน
นี่มันขี้กบ
ใครจับ
คนจับ
ก้อนจับเหรอลูก
คนจับ
จริงเหรอ
คนจริง
จับยังไง
คนจับได้
จับได้กี่ตัว
คนอีกตัว
ฮะ
คนอีกตัว
สี่ตัว ไหนไม่ดูชี้ ดูหน่อย ไหนกบตัวเองอยู่ไหนไหนไหน
กบตรงนี้ กบตรงนี้
เก่งมากเลย ก้อนเก่งมากเลยอุ๊ย อุ๊ย กระโดดใส่หน้านั่นน่ะ ไม่เอาไปปล่อยเหรอลูก
ก็เอาไป
ปล่อยไหม
เอาไป
ก็ปล่อยดิ
ปล่อยไปไหน
ทำไม
ปล่อยไปไหน
ทำไมปล่อยไม่ได้
ปล่อยไปไหน
หวงเหรอ
หัว
หวงไว้เหรอ
บง
โดนน้ำด้วยเนี่ยเพื่อน
มาน้ำ น้ำใส่กระบอก
ใช่สกปรก